สวัสดีนะคะทุกคนน้องช่องเฮอริชนะเช่นเคยนะคะ วันนี้จะแบบว่าผมหายไปแล้วผมหายไปทุกคนเห็นไหม วันนี้เราจะมาแต่งหน้าไปโรงเรียนกันนะคะ ทุกคนใครอยากดูคลิปนี้บ้างเนาะคือเราจะทำคลิปสไตล์การแต่งหน้าไวของสไตล์ของเฮิร์บเนาะทุกคนนะทุกคนเนาะใครอยากดูแล้วก็ไปเริ่มกันเลยจะเริ่มจากการบำรุงเลยนะคะ ทุกคนตัวที่บำรุงก็จะใช้ตัวนี้เลย L'Oreal Revital Lip ตัวนี้เลยนะที่เราเคยรีวิวแล้วตอนนี้ไปแช่ตู้เย็นก็จะมีแบบว่าไอน้ำออกมานะเวลาทุกคนไปแช่ตู้เย็นนะคือดีมากทุกคนบอกเลยว่าแบบ perfect มากๆเนาะแล้วก็จะบำรุงด้วยกับตัวนี้กันก่อนเลยนะคะเนาะ ตัวนี้วันที่เรารีวิวไปแล้วเนาะไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะมันจะทำให้ผิวเราแบบว่า กระจ่างใสมากขึ้นนะคะเนาะ อย่างนี้เลยนะ หรือใครจะ warm ก็เราจะปาดไปก่อนเนาะเพราะว่าเราชอบโปะเยอะๆนะคะทุกคนเนาะ ทุกคนผมเราหายเราเสียใจมากทุกคนเห็นไหมแล้วเราก็ warm ที่มือเลยนะคะแล้วก็ อย่างนี้นะ เห็นไหมทุกคนเราจะมีรอยแผลเลยเห็นไหมตอนนั้นอะใครดูคลิปใครที่ดูคลิปที่เรารีวิวไปเนาะก็จะเห็นแผลนะคะทุกคนเนาะ โอ้ยผมเปียกเลยไม่เป็นไร เนี่ยเราชอบโป๊แบบเยอะๆอะคนอื่นเขาจะใช้เดียวใช่ไหมคือนี่ชอบแบบใส่ให้มันฉ่ำๆนะคะทุกคนเนาะ นี่น่าแล้วก็หัวดูสดใสดู fresh ขึ้นนะคะก็รอให้มันซึมสักแป๊บหนึ่งเนาะต่อไปจะมาแบบว่าลงครีมกันแดดกันเลยนะเริ่มกันเลยนะคะตัวแรกที่ใช้ก็คือ
เราจะมาคะ
ครีมกันแดดค่ะหรือใครจะใช้ของอะไรก็ได้นะคะทุกคนเนาะทั่วไปเลยนะ คือต้องใช้เยอะหน่อยนะคะเนาะเพราะว่าไม่งั้นประสิทธิภาพมันจะไม่ดีนะประมาณนี้พอไหมพอหรือเปล่าเดี๋ยวลองก่อนเนาะ อันนี้จะแบบเป็นเม็ดเนื้อเม็ดอะไรอะชมพูชมพูแล้วดีมากคือมันแตกตัวเป็นน้ำทุกคน ดูดิจากครีมครีมนี่กลายเป็นน้ำเลยแบบว่า เป็นดีอะเนาะเราจะเริ่มลงอะไรครีมกันแดดเสร็จแล้วนะคะหน้าก็ดูกระจ่างใสอย่างนี้เลยเนาะใต้ตาคือดำไม่ไหวแล้วฮัลโหล
แล้วก็ทานะ
ก็คือแบบอ๋อดีขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ต่อไปที่เรา ต่อไปที่เราจะใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะแป้งเลฟลอนแป้งโปร่งแสงเป็นแป้งเซตรองพื้นนะคะเนาะแต่ว่าเราจะไม่ใช้แป้งพับที่แบบเป็นแป้งแบบแป้งผสมรองพื้นเนาะเพราะว่า มันจะดูแบบโป๊ะเนาะ โรงเรียนเราคือแบบว่า ยากจับง่ายมากค่ะทุกคน เราจะใช้แป้งอันนี้เลยนะโบกเข้าไปนะแล้วนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าใต้ตาคือดำไม่ไหวอะตอนเนี้ย
เสร็จ
ดำมากเหมือนผีเลยเห็นปะขาวหมดเป็นตา เราคงต้องลงคอนซีลเลอร์แล้วไหมอย่างนี้เนาะงงไหม ไม่ได้ป้าถ้าลงเซียก็ต้องโป๊ะแน่ๆเลยเนาะเราจะไปแบบสภาพนี้ไหมงงปะ สภาพอย่างนี้หรอ สภาพหน้าอย่างนี้เลยเนาะคือตาแบบว่าเหมือน ยังไงอะมันโดนต่อยมาไม่รู้ว่าดำๆอะ Maybelline Fit Me เนาะอันนี้เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วใช้สีประมาณนี้เนาะ คือจะมี shimmer อ่อนๆดีมากๆนี่แบบนี้แต่ก็ไม่เห็นแล้วมันจะชมพูอ่อนๆแบบว่า ละมุนละมุนแบบละเลื่อนละเลื่อนอะทุกคนดีมาก Fit Me ไปซื้อจากตัวเนี้ยตามแล้วแหละ คือเนี้ยคือให้ความรู้กับธรรมชาติแบบธรรมชาติมากทุกคน ดีมากๆอ่ะมันจะปุ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บอ่อนๆอะไรเงี้ยเออดีมากทุกคนตามเลยตามยางตามยางตามแล้ว ต่อไปขอเขียนคิ้วดีกว่าเนาะ คิ้วทุกคนอย่าดำมากอย่าดำเมื่อมอย่าเขียนทรงนะคะอย่าเขียนทรงเนาะแล้วเขียนไปตามรูปแบบคิ้วเลยนะอย่าเขียนให้มันเป็นเห็นเป็นทรงเนาะงั้นโป๊ะนะคะเนาะเราใช้ขี้เขียนคิ้วแบบเป็นครีมเนาะ แบบเป็นเจลนะคะทุกคนเนาะ ต้องความความอุ้ย ต้องใช้ความเบามือมากๆเลยนะคะทุกคนเขียนไปตามโค้งคิ้วเขียนไปปลายนะด้านหน้าอย่าเขียนนะคะทุกคนเนาะเราใช้ที่ปัดเอานะไม่งั้นมันจะแบบว่าโปะง่ายเนาะก็คือเขียนเสร็จเป็นหนึ่งข้างแล้วนะคะทุกคนเนาะ มันจะดูเต็มกว่าเห็นปะแบบอ่อนๆเนาะอ่อนๆสีน้ำตาลนะจ๊ะสีน้ำตาลอย่าสีดำนะไม่งั้นแบบ ปิงค่ะทุกคนเนาะ เขียนไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะทุกคนนะไม่มีใครว่าเราหรอก เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะคิ้วมันจะดูเต็มขึ้นเนาะเต็มแบบอ่อนๆพอนะอย่าเข้มทุกคนไม่งั้นโปะแตกเลย ไฮไลท์หน่อยไหมทุกคนไฮไลท์หน่อยปะ ต้องไฮไลท์นิดนึงแล้วเลยเนาะเพื่อความปังเนาะ จะมาไฮไลท์นิดนึงนะจะไปลงคอนซีลเลอร์นิดนึงนะใช้อันนี้เลยนะคอนสเกอะไรเนี่ยสีขาวๆอย่างนี้นะไม่งั้นตาจะดูดำๆดูทุกคนเห็นปะ ดูไม่สดใสสดชื่นเลย ใช้กระฟองน้ำมากันเนาะ เมื่อใต้ตาหายดำมานะคะเราก็จะใช้ลิปมันลงไปก่อนเนาะ อ่อนๆใครจะใช้ลิปมันก็ได้แต่ว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ อุ้ยผิวดีมากงานผิวคือปังมากๆเลยนะคะทุกคนเนาะ มันจะไม่ดูเรียบกริบจนแบบว่าโอ๊ยเกินไปแบบว่าให้ผิวดีไปไหมผิวดีไปไหมเราจะไม่ปิดนะจะไม่ปกปิดรูสิวนะคะจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเนาะแต่ว่าใต้ตามันดำจริงๆทุกคนมันดำไปโรงเรียนใช่ไหมคะทุกคนก็ต้องใส่แมสใช่ไหมก็จะปิดประมาณนี้เนาะเพราะเขาจะไม่เห็นปากเราทุกคนเราลงลิปมันเสร็จปุ๊บเราก็ต้องลงสี
เวลามาก
ลิปสติกต่อนะคะเนี่ยใช้ลิปของจีน่าแกรมนะคะเบอร์ศูนย์สองเนาะคือเหลือแค่นี้คือชอบมากเป็นลิปที่ชอบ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 มากๆนะคะ ดูทุกคนเราต้อง มาทำการแบบ blend blend ไม่ blend ดีกว่าเต็มปาก คือเขาก็ไม่เห็นอยู่แล้วป้าอย่างเงี้ยเออ งานตาไม่ได้นะคะทุกคนแมสได้ปิดตาเราเนาะเออเนาะเขาก็เห็นประมาณนี้นะคะนี่ สวยปะ คือพอได้เนาะแบบรีบนะทุกคนถ้าคุณครูโรงเรียนไหนแบบว่าไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากก็นามิไป
ให้เรียบๆนะ
หรือไม่เคร่งเลยรองพื้นจ้ารองพื้นเลยนะจ้าทุกคนจ้าฮัลโหลเกินว่ารองพื้นแล้วก็เกินไปแล้วเนาะจริงปะเอออันนี้แบบว่าโรงเรียนนี่คือแบบไม่ได้เลยจ้าไม่ได้เลยห้ามแต่งหน้าเลยอ่ะแป้งแป้งโปร่งแสงไปก่อนจ้ะคือแป้งโปร่งแสงนี่ไม่จริงๆนะมันแบบว่ามันก็ออกสีทำให้หน้าดูแบบว่ากระจ่างใสขึ้นนะแบบว่าดูแบบว่าสดชื่นอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าแต่ข้อดีคือมันเบลอรูขุมขนแล้วด้วยนะคะทุกคนปกติเป็นคนแบบว่ารูขุมขนใหญ่ตรงช่วงนี้นะหน้าแก้มนะแล้วก็จมูกนะคะทุกคนเนาะคือนี่ถือว่าค่อนข้างเบลอได้ดีนะอ่าแต่จะไม่แต่งสุดนะคะทุกคนจะแต่งสุดนะเนี่ยไม่งั้นนะอื้อหือ ไปลบหน้าค่ะไปลบหน้า <laughs> อย่างนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครชอบคลิปนี้หรือว่าไม่ชอบคลิปนี้ก็ต้องกด subscribe นะงงไหมงงกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ